ของพี่ก็มองเป็นว่ามาหาพี่ที่เดียวมาซื้อผัก แล้วก็ทุกคนมาที่นี่ต้องได้ทุกอย่างกลับไป ก็คือครบวงจรเลย ช่วงแรก ๆ ก็จะแค่ขายอุปกรณ์ ขายกะละมัง ขายเมล็ดพันธุ์ ขายดิน step ต่อมาก็คือสอนปลูกที่บูมที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นผลิตดินขาย เพราะว่ามีการส่งออกนอกประเทศไปแล้วสองประเทศก็คือเวียงจันทน์แล้วก็เสียมเรียบกัมพูชา ผักที่เป็นออร์แกนิกจริงๆอ่ะต้นมันจะไม่ได้ใหญ่ แต่กลิ่นมันจะออกมาตั้งแต่เราไปสัมผัสแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผักที่มันไม่ใช่ออร์แกนิกอ่ะต้นมันจะใหญ่ผิดหูผิดตา มันต้องโตมาด้วยอะไรที่ไม่ใช่ธรรมชาติหนึ่งลำต้นไม่เหมือนกันสองสัมผัสไม่เหมือนกันสามกลิ่นไม่เหมือนกัน รสชาติไม่เหมือนกันค่ะออร์แกนิกกับไม่ออร์แกนิกดูภายนอกรู้ก็รู้ค่ะ ในน้ำมันคือปุ๋ยน้ำเพราะว่าผักจริงๆอ่ะแค่น้ำเปล่าเฉยๆอ่ะมันไม่มีใครปลูกให้มันขึ้นได้ สายลำเลียงนั่นนะคือปุ๋ย อันนั้นเขาเรียกว่าไฮโดรโปนิกส่วนของเราปลูกด้วยดินค่ะ ของเราก็จะเป็นความแตกต่างของรูปร่างหน้าตาก็ต่างกันไม่มากหรอก ถ้าเราอยากให้ผักเราสวยมาก เราก็ใส่ปุ๋ยคอกหมักออร์แกนิกไปมากๆ